ช่วงที่หนึ่ง เปิดตำนาน สนับสนุนโดย Australian Education Centre New South Wales International English College
สวัสดีค่ะ กับกิจกรรมในค่ำคืนนี้ Action จะพาคุณผู้ชมไปเดินรับลมหนาวในอุณหภูมิที่ต่ำกว่า สิบ องศา ค่ำคืนที่แสนจะเยือกเย็น ที่จะทำให้เรื่องราวต่อจากนี้ ปลุกขนแขนของคุณให้ลุกขึ้นอย่างแน่นอน ตามมาเลยค่ะ ความเป็นมาของย่านเดอะร็อกนั้น ที่นี่เคยเป็นที่พักของนักโทษและคนงานชนชั้นกรรมาชีพมาก่อน แต่ในปัจจุบันสถานที่เหล่านี้เป็นที่ตั้งของบูติกเสื้อผ้าอันสวยงาม และหอศิลป์ที่เราสามารถซื้อหาของที่ระลึกคุณภาพดีของออสเตรเลียได้อีกด้วย เดอะร็อก เป็นเมืองเก่าที่มีเสน่ห์เย้ายวน ให้นักท่องเที่ยวเข้าไปสัมผัสกลิ่นอายของวันวาน ผสมผสานร่องรอยของวัฒนธรรมในอดีต จากรุ่นสู่รุ่น ปรากฏอยู่ตามสถานที่ต่างๆ ด้วยตำนานและเรื่องราวของคนในยุคบุกเบิก ที่น่าเรียนรู้ ชวนให้จินตนาการถึงบรรยากาศ และผู้คนในยุคล่าอาณานิคม กลิ่นอายของทีรูม ทำให้บรรยากาศที่แตกต่าง ดึงดูดให้เราเข้าไปนั่งฟังเรื่องราวในหนหลัง เพียงห้านาทีจากเซอร์คูล่าคีเท่านั้น ข้างหลังแอคที่เห็นอยู่นี้ เป็นบ้านหลังแรกที่ถูกสร้างขึ้นในย่านเดอะร็อก ซึ่งมีอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปี และปัจจุบันยังคงรักษาอาคารเดิมไว้เพื่อเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ให้ทุกคนได้เข้าชมค่ะ The Russell Hotel โรงแรมที่อยู่ในย่าน The Rock เมื่อร้อยกว่าปีมาแล้ว โรงแรมนี้เป็นที่พักของเหล่ากะลาสีเรือ และบริเวณรอบๆนี้ นอกจากจะเป็นท่าเรือพาณิชย์แล้ว ยังถือว่าเป็นย่านอาชญากรรมและแหล่งค้าประเวณีอีกด้วยค่ะ ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง โรงแรมรัสเซลยังได้มีโอกาสทำหน้าที่เป็นโรงพยาบาล ซึ่งแน่นอนว่าต้องรองรับผู้บาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมาก ดังนั้นโรงแรมรัสเซลจึงขึ้นชื่อในเรื่องของวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในที่แห่งนี้ และได้เกิดตำนานห้องหมายเลขแปด จากคำบอกเล่าของพนักงานโรงแรมนะคะ เสียงต่างๆที่ได้ยินและคำบอกเล่าต่างๆนั้น ไม่ได้มาเฉพาะแค่จากห้องหมายเลขแปดเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเสียงนี้มาจากทุกๆมุมของโรงแรมแห่งนี้ค่ะ จากประสบการณ์ของแขกที่มาพักในห้องนี้ จะถูกปลุกขึ้นกลางดึก จากชายที่แต่งชุดกะลาสีเรือ บางก็ว่าเห็นชายในชุดกะลาสีเรือนั้น ยืนจ้องมองอยู่บริเวณทางเดินของโรงแรม คำบอกเล่าของพนักงานโรงแรม บอกว่าบางคืน ก็จะได้ยินเสียงคนเดินอยู่ในห้องหมายเลขแปด ทั้งๆที่ไม่มีแขกเข้าพักแต่อย่างใดเดี๋ยวต่อจากตรงนี้นะคะ เราจะไปดูห้องใต้หลังคา ซึ่งห้องนี้เนี่ยมองจากภายนอกแล้วเนี่ยน่ากลัวมาก ไม่รู้ว่าภายในจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยค่ะ ตามน้องมาเลยค่ะอุ้ย อะไรวะ พี่มันมืดอ่ะห้องนี้นะคะจะก็คือว่าไม่ได้มีการตกแต่งอะไรเลย ไม้ยังใช้ไม้เก่าเหมือนในสมัยก่อนอยู่นะคะ แล้วก็เหมือนตอนนี้เนี่ยปัจจุบันจะใช้เป็นห้องโกดังเก็บของ <laughs> ค่ะ และหลังประตูนี้นะคะ ก็เป็นประตูที่ถูกปิดตายไว้ ซึ่งแอก็ไม่รู้ว่าในหลังประตูบานนี้เนี่ยจะมีอะไรอยู่หรือเปล่าห้องนี้มันถูกปิดตายนะคะ เราก็ไม่อยากจะไปเข้าใกล้มันเท่าไหร่ <laughs> ลงไปดูข้างล่างกันดีกว่าค่ะ และนี่คือด้านหลังของ Russell Hotel ไม่แน่ว่าห้องหมายเลขแปดอาจกำลังมองคุณอยู่ก็ได้ ความเฮี้ยนของโรงแรมนี้ติดอยู่ในอันดับท็อป สิบ ของโลก The Russell Hotel ยังคงเปิดให้บริการตามปกติ และห้องหมายเลข แปด ยังคงรอคอยการมาเยือนของผู้มาพักรายต่อไป ความลึกลับและความขลังของย่านเดอะร็อกนั้นยังไม่หมด เพราะที่นี่ยังเป็นที่ที่นักล่าท้าผีนิยมมาลองของกัน เพราะมีเรื่องเล่าเขย่าวขวัญว่า ขณะที่เดินผ่านตรอกเล็กๆ อาจจะมีแสงตะเกียงตามคุณมา โดยไม่เห็นต้นกำเนิดของแสงนั้น บางก็ว่ากันว่า วิญญาณของนักโทษในสมัยโบราณ อาจลักถนนเส้นนี้อยู่ก็ได้ เฮ้ย น่ากลัว ให้ลงไปจริงเหรอพี่ โอ้ยไม่เอาอะอะไรอะ